เอาทีนี้มาแลกกันต่อค่ะหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเขาได้มีการเปิดกิจกรรมคาราวานจิตอาสาพระราชทานกระทรวงพม.ค่ะ ที่อาคารอเนกประสงค์สถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์หรือว่าบ้านซี่สุราษฎร์ค่ะหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยนางสาวชลดาชนะศรีรัตนกุลพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เปิดกิจกรรมคาราวานจิตอาสาพระราชทานกระทรวงพม.เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็เป็นการเผยแพร่โครงการหรือว่ากิจกรรมผลงานพระราชกรณียกิจที่สอดคล้องกับภารกิจของกระทรวงพม.รวมไปถึงเพื่อจะสร้างบุคลากรของกระทรวงพม.ตามแนวทางการเป็นจิตอาสาพระราชทานตลอดจนการสร้างพลังบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพม.ภาคีเครือข่ายภาครัฐเอกชนและก็ภาคประชาชนในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางในระดับพื้นที่ค่ะ
อืม ครับสำหรับโครงการดังกล่าวประกอบด้วยกิจกรรมการปลูกกล้าพันธุ์ไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวและการสร้างความร่มรื่นในบริเวณสถานที่ตั้งของหน่วยงานและการปล่อยขบวนคาราวานจิตอาสาพระราชทานนั้นนะครับซึ่งกำหนดเป้าหมายในการปลูกกล้าไม้จำนวนทั้งหมดเนี่ย940ต้นครับและการลงช่วยเหลือพื้นที่ประชาชนกลุ่มเปราะบางในสุราษฎร์เนี่ยจำนวน14ครัวเรือนโดยมีข้าราชการเจ้าหน้าที่สังกัดนะครับวันโอมนี่แหละครับหน่วยงานนะครับหน้าในเขตพื้นที่สุราษฎร์และก็รวมกิจกรรมจำนวน80คนครับก็เป็นกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นนะ
ค่ะ